วันนี้มาแนะนำไอเทมเด็ดสำหรับคนเลี้ยงน้องหมาน้องแมว อี จี จี ไดร์เป่าขน สีสันสดใสน้ำหนักเบา มีให้เลือกตั้งห้าสี สายมีความยาว แปดสิบสี่ เซนติเมตร ยืดได้สูงสุดถึง สองจุดสาม เมตร มีหัวแปรงให้เลือกถึง สี่ หัว สี่ แบบเลือกตามที่เราต้องการใช้งานได้เลย ปุ่มปรับมี สาม ปุ่ม ปุ่มเปิดปิด ปุ่มเร่งความลม และปุ่มร้อน ปุ่มเย็น ด้านล่างมีรางกันลื่นฟังเสียงกันเลยค่ะ
เดี๋ยวมาฟัง
Ja. Ich zoome in. Ja.
เป็นการใช้งานครั้งแรกของน้องหมาที่บ้าน เสียงเบา น้องหมาไม่ตกใจ ความดังน้อยกว่า หกสิบ เดซิเบล ตัวเครื่องเป็นพลาสติกน้ำหนักเบา โดนน้ำแล้วไม่เป็นสนิม สุนัขพันธุ์เล็กเป่าขนแห้งได้ไม่เกิน สิบห้า นาที ส่วนพันธุ์ใหญ่ไม่เกิน สามสิบ นาที แล้วแต่ลักษณะขนของน้องขนยาวขนสั้นค่ะ